วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่ไดโนเสาร์นะครับ เหมือนนอเหมือนนอแรดเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพังผืดนะครับนี่นะครับ นักวิทนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเอออันนี้มันมี มาเพราะอะไรนะครับ น่าจะไว้ขิงสาวนะครับ น่าจะไว้อวดสาวสมากกว่านะครับ นี่ เขานะครับก็จะไว้ ป้องกันตัวเองแล้วก็ขิงสาวเหมือนกันนะครับ มีนอมีนอเหมือนนอแรดด้วยครับ ทุกคนนี่ นะครับ มันมาดูด้านหลังนะครับ ทุกคน โอ้ก็จะบอกการเล่นนะครับ นี่นะครับ โอ้เท่มากนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะครับ ที่เราสามารถ สกงสแกนวิธีเล่นได้นะครับ นี่ทุกคนนี่ เท่ๆหล่อๆมากเลยครับ นี่ <laughs> แล้วก็มีจะงอยปากเหมือนนกแก้วนะครับ ทุกคนนี่ตัวนี้นะครับ เท่มากเลยครับ ทุกคนนี่ ตัวถัดไปนะครับ น่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่อยู่คนละยุคหรือเปล่านะครับ นี่ ข้อสังเกตก็คือตรงนี้ก็คือมีสีสันมากนะครับ นี่ หงอนนะครับ นี่ แล้วก็จะมี เดือยออกมาตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีนอมีเขาเหมือนกันนะครับ นี่คล้ายๆวัวเหมือนกันนะครับ นี่เท้าสามารถนะครับ ขยับได้นะครับทุกคนหางก็ขยับได้นะครับ ทุกคนนี่ นะครับนี่จะจะงอยปากก็เป็นเหมือนนกนะครับ นี่ หัวนะครับ สามารถกระดุกกระดิกได้หางก็สามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ นี่ข้างหลังนะครับ ก็จะบอกนะครับ ว่าหาง หางสามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ เท้าก็สามารถกระดุกกระดิกได้นะครับเท่มากเลยนะครับนี่ตัวถัดไปเลยนะครับ ตัวถัดไปเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เท่ๆหล่อมากเลยนะครับ กดตรงนี้มันก็จะอ้าปากนะครับ ทุกคนนี่โอ้โหน่ารักมากเลยนะครับนี่อันนั่น โอ้ค้างแล้วนะครับ <laughs> ค้างแล้วนะครับเนี่ยกดอีกนะครับ นี่กดเลย นะครับ แนะนำไม่ให้เอานิ้วไปแย่กับเขานะครับ แต่แย่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขี้ยวเขาจะแบบนี้นะครับ เขี้ยวเขาจะแบบนิ่มๆนะครับ ทุกคนนี่ กดตรงนี้แล้วมันก็จะอ้าปากนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะครับ ทุกคนให้เราสกงสแกนอะไรต่างๆนะครับ หางสามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ แขนก็สามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ นี่ นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะบอกนะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะอ้าปากนะครับ นี่ก็จะมีเสียงร้องอะไรต่างๆ นานานะครับ ทุกคน ตัวนี้ผมว่า